สูดลมหายใจเข้าไปให้ทั่วร่าง หยุด และดู ว่าเกิดอะไรขึ้น ปล่อยลมหายใจออกมาจากทั้งร่าง กางฝ่ามือออก เต็มใจรับทุกสรรพสิ่ง ที่จะเข้ามา กำหนดลมหายใจ ไปลึกๆ จมลงไปสิทธัตถะ ไม่ต้องกลัว เจ้าได้ประสบมันด้วยตัวเองแล้ว จิตของเจ้าคือนิรันดร และจักรวาลอยู่ในทุกอนูของตัวเจ้า
ถ้าจิต คือนิรันดรแล้วก็ งั้นข้าก็คงไม่เห็น ข้าเห็นแต่ความไม่ยั่งยืน
ก็เจ้าเลือกมันเอง เจ้าจะเห็น ในสิ่งที่เจ้าคิดอยู่ แต่ว่า นั่นคือความจริงสูงสุด หลังจากรู้ความลับเบื้องหลังของความจริงของชีวิต เกิด ดับ เกิดใหม่ มันก็เป็นแค่กลเท่านั้น
แต่ พลังชีวิตที่ว่าที่พาข้ามาหาท่าน ซึ่งมันเรียกว่าจิต มันอยู่เบื้องหลังวัฏจักรอย่างนั้นเหรอ
ใช่
แต่ข้ามองไม่เห็น
เจ้าเห็นมันร่ายรำ การร่ายรำของความยั่งยืน คือการร่ายรำของความไม่แน่นอน ในภาษาของเจ้า จงตั้งใจกับจุดที่ สิ่งที่เจ้าเห็น และกำลังเกิดขึ้น นั่นไม่ใช่สอง แต่รวมเป็นหนึ่งเดียว